สวัสดีครับ ผมนายสหัสวรรษ ขันรักษานะครับ รหัสนักศึกษา หกหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์สองสามแปด นะครับผม วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงการการคัดกรองและวัดความรุนแรงของภาวะซึมเศร้าจากบทสนทนาด้วยแชทบอทด้วยการเรียนรู้เชิงลึกนะครับ โดยมีที่ปรึกษาเป็น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมเกียรติวังศรีพิทักษ์นะครับเริ่มต้น introduction นะครับผม โรคซึมเศร้านั้นถูกยกเป็นปัญหาระดับโลกนะครับ โดย ดับเบิลยู เอช โอ นะครับผม โดยในปี สองพันสิบหก นะครับ ได้มีการเปิดเผยว่าหากสุ่มคนบนโลกขึ้นมา สิบ คนนะครับหนึ่งใน สิบ นั้นก็จะเป็นคนที่เคยได้รับผลกระทบจากภาวะซึมเศร้านะครับผมครับเมื่อย้อนมาดูในปัญหาสุขภาพจิตในประเทศไทยกันบ้างนะครับกรมสุขภาพจิตรายงานว่ามีประชากร เจ็ดจุดสามเจ็ด คนต่อประชากร หนึ่งแสน คนในปี สองพันยี่สิบ นะครับที่ฆ่าตัวตายนะครับผมเป็นอุบัติการณ์ในรอบ สิบหก ปีนะครับมีคนพยายามฆ่าตัวตายจำนวน หก คนทุกๆชั่วโมงนะครับและปัจจุบันนะครับ เมื่อมือถือเข้ามามีบทบาทชีวิตนะครับผม บทสนทนาบนแพลตฟอร์มแชทบอทนะครับมีความรวดเร็วและแชทบอทนั้นก็เป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มที่มีความสนผู้มีความสนใจเช่นกันครับแชทบอทเป็นผู้ช่วยทางคอมพิวเตอร์นะครับในรูปแบบการสนทนานะครับสามารถโต้ตอบได้นะครับผมและถ้าเกิดแชทบอทสามารถตรวจจับปัญหาทางสุขภาพจิตจากการสนทนาปกตินะครับรวมทั้งรวมถึงแชทบอทแล้วนะครับนั้นจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้และการดำเนินการในการเข้ารับรักษาต่อไปนะครับผมครับโดยจุดประสงค์ของโครงการนี้นะครับเพื่อตรวจสอบหาความแตกต่างระหว่างผู้ใช้งานแชทบอทปกติและผู้ที่มีภาวะซึมเศร้านะครับและ ประเมิน ความรุนแรงของภาวะซึมเศร้านะครับโดยการพัฒนาโมเดลการประมวลผลข้อความจากการสนทนาของผู้ใช้นะครับเพื่อตรวจหาภาวะซึมเศร้าจากการสนทนาครับต่อมานะครับมีงานวิจัยเกี่ยวกับการใช้ user linguistic metadata นะครับในการตรวจสอบ detect ตัวภาวะซึมเศร้านะครับผมและพบว่าฟีเจอร์ตัวนี้เป็นฟีเจอร์ที่สำคัญด้วยโดยงานวิจัยนี้ก็ใช้เป็น ซี เอ็น เอ็น แล้วก็ใช้กับ word embedding รวมถึงใช้ pre-train ครับพวก GloVe แล้วก็ fasttext นะต่อมานะครับมีงานวิจัยที่ทำ hybrid model นะครับที่พยายามตรวจจับภาวะซึมเศร้าจากกระทู้ Reddit นะครับจากของข้อความนะครับโดยการใช้การเรียนรู้เชิงลึกในการฝึกฝนและทดสอบผ่านชุดข้อมูลเดิมนะครับโดยเขาใช้ linguistic metadata นะครับในการเข้ามาช่วยเป็นฟีเจอร์อีกด้วยครับทั้งการใช้ ข้อความสรรพนามบุรุษที่หนึ่งที่ปรากฏในข้อความนะครับหรือว่าการใช้ข้อความเป็นอดีตกาลนะครับโดยเขาใช้เป็นโมเดลใน bi แอล เอส ที เอ็ม นะครับ Long Short Term Memory นะครับสามารถดึงขึ้นคูณข้อมูลในอดีตได้นะครับ ต่อมามาดูงานวิจัยในไทยนะครับในการทำนายภาวะซึมเศร้าในภาษาไทยนะครับโดยใช้โมเดลการเรียนรู้เชิงลึกนะครับโดยผู้วิจัยนะครับได้รวบรวมข้อมูลจากเว็บไซต์ พันทิป ดอท คอม นะครับที่มีหัวข้อเกี่ยวกับภาวะซึมเศร้านะครับและได้นำเสนอตัว Stack Network นะครับ ซี เอ็น เอ็น Stack แอล เอส ที เอ็ม นะครับเพื่อฝึกฝนโดยในงานวิจัยนี้มีสิ่งที่น่าสนใจก็คือเขาลองใช้วิธีเทคนิค rebalancing data นะครับโดยการ resampling จากในชุดข้อมูลครับทั้งเสียงและข้อความครับทำให้เอ่อทำให้โมเดลนั้นสามารถเรียนรู้และมีประสิทธิภาพสูงขึ้นโดยมีนัยสำคัญครับอีกหนึ่งงานที่น่าสนใจเช่นกันนะครับผมโดยการศึกษาการวัดระดับความเชื่อมโยงของผู้ใช้โดยอาศัยฟีเจอร์ที่หลากหลายครับวิดีโอเสียงข้อความนะครับในงานนี้พบว่าฟีเจอร์ที่เกี่ยวกับระยะการโต้ตอบของผู้ใช้เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่สำคัญนะครับต่อมานะครับมีงานวิจัยที่พยายามกรองหรือข้อความก่อนที่จะมา ใช้ train นะครับ โดยใช้ similarity based พวก BERT แล้วก็ เพื่อหา cosine similarity ระหว่างคำนะครับ เพื่อสกรีนว่าตัวนี้เป็น คำที่ใกล้เคียงกับคำถาม depression ข้อไหนครับ ต่อมานะครับมีการศึกษา deep neural network ครับที่ไม่ซับซ้อนแต่ทำงานได้ดีหรือว่าเทียบเท่ากับตัว sentiment analysis ในการฝึกฝน task การตอบคำถามนะครับ แล้วก็มีความซับซ้อนน้อยกว่า bag of word model เดิมนะครับที่มีการใช้ฝึกฝนนานกว่าครับสำหรับตัววิทยานิพนธ์นี้นะครับฉบับนี้มีจุดประสงค์เพื่อการนำเสนอกระบวนการการตรวจสอบความรุนแรงของภาวะซึมเศร้านะครับ จากข้อความแชทบอทนะครับเพื่อทำการสร้างจากข้อมูลที่ต้องการสร้างขึ้นมานะครับให้มีคุณภาพและความน่าเชื่อถือนะครับ คณะวิจัยจึงได้รวบรวมการสนทนาจากผู้ใช้โดยทำคัดกรองจากภาวะจากการคัดกรองแบบทดสอบภาวะซึมเศร้าเบื้องต้นนะครับ พี เอช คิว เก้า โดยเป็นวิธีที่นิยมกันอย่างเป็นวงกว้างนะครับ เพื่อนำการ train classifier แล้วก็ทดสอบในชุดข้อมูลเบื้องต้นนะครับ โดยประโยชน์ของผู้ใช้ที่รับก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องมาทำแบบประเมิน พี เอช คิว เก้า ซ้ำๆนะครับทำให้เกิดความต่อเนื่องในการประเมินและเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้บริการแชทบอทสามารถผลผลการทดสอบได้เลยนะครับครับ ต่อไปเป็นการเก็บข้อมูลนะครับ โดยได้ความอนุเคราะห์จากบริษัทบอทน้อย Consulting นะครับในบอทน้อยนี่เป็นระบบแชทพูดคุยต่างๆ ใช้งานได้อิสระครับ ปัจจุบันมีผู้ใช้ผู้ติดตามมากกว่า สองจุดเจ็ด ล้านคนนะครับ เริ่มต้นการ launching feature แบบทดสอบภาวะซึมเศร้านะครับผม จากนั้นบอทก็จะให้การตอบคำถามภาวะซึมเศร้านะครับจำนวน เก้า ข้อ แล้วบอทก็จะ บอกจำนวนคะแนนที่ผู้ใช้นั้นทำได้นะครับผม อันนี้เป็นรูปแบบการสนทนาปกติกับแชทบอทนะครับที่สามารถพูดคุยกับแชทบอทได้อย่างเปิดเผยครับและชุดข้อมูลนะครับเป็นการตอบแบบสอบถามโรคซึมเศร้า พี เอช คิว เก้า ฉบับภาษาไทยนะครับคะแนนของผู้เข้าร่วม และประวัติการสนทนาระหว่างผู้เข้าร่วมการวิจัยกับบอทน้อยนะครับในช่วงหลังการทำตอบคำถามแบบสอบถามภาวะซึมเศร้านะครับในช่วงวันที่ เก้า ธันวาคม หกสี่ จนถึง สี่ มกราคม หกห้า นะครับจำนวนผู้ส่งแบบสอบถามนะครับ จำนวนเบื้องต้น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด ครั้งนะครับ บาง บางบางผู้ใช้นะครับมีการกรอกแบบสอบถามมากกว่า หนึ่ง ครั้งนะครับหากกรองจำนวนผู้ใช้แล้วจริงๆจะมีจำนวนผู้ใช้จำนวน หนึ่งพันสิบสาม คนนะครับอันนี้เป็น ข้อมูลเบื้องต้นของการตอบแบบสอบถาม พี เอช คิว เก้า นะครับผมโดยจำนวนแบบสอบถามทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด ครั้งนะครับโดยมีการกระจายของคลาสในแต่ละคลาส ดังรูปทางด้านซ้ายด้านล่างนะครับโดยในกราฟจะบ่งบอกถึง original dataset ที่ยังไม่ได้ผ่านการ cleaning นะครับผมตัวนี้เป็นกราฟที่จะบอกถึงความ ทับซ้อนกันของคลาสนะครับของผู้ใช้ที่มีการทดสอบแบบทดสอบภาวะซึมเศร้ามากกว่า หนึ่ง ครั้งนะครับผมครับผมในในในภาพด้านล่างนะครับจะเป็นลักษณะประจุดนะครับภาพที่มีจุดดำสองจุดหมายถึงว่าผู้ใช้กลุ่มนั้นจะมีการทดสอบภาวะซึมเศร้า มากกว่า หนึ่ง ครั้งแล้วก็ตกไปที่คลาสนั้นนะครับ โดยโดยเส้นด้านบนจะบอกจำนวนของคนที่ได้ combination นั้นๆครับ เมื่อทำการฟิลเตอร์แบบทดสอบนะครับ ผู้ใช้ที่ทดสอบเพียงภาวะซึมเศร้าเพียงแค่หนึ่งครั้งนะครับ จะได้จำนวนการกระจายของความรุนแรงของภาวะซึมเศร้านะครับ ตามตารางด้านบนนะครับ โดยมีจำนวนผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมด แปดร้อยสี่ คนนะครับ และจำนวนผลการทำแบบทดสอบนั้นเป็นจำนวน เก้า ยี่สิบหก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง สองร้อยเจ็ดสิบสอง สามร้อยยี่สิบห้า บุคคลนะครับ เรียงตามความรุนแรงของภาวะซึมเศร้าจากมากไปน้อยนะครับ แล้วก็แสดงความการกระจายของข้อมูลนะครับ ตามกราฟด้านล่างนะครับครับ การได้เลือกใช้ชุดข้อมูลนี้เป็นชุดข้อมูลฝึกฝนและทดสอบด้วยครับ เนื่องจากความเหตุผลคือ เพราะความกำกวมของการตอบคำถามมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับ นั้นยังไม่สามารถที่จะ relabel ได้ด้วยตนเองนะครับ เนื่องจาก criteria ในการ relabel ด้วยตนเองนะครับอาจจะทำให้เกิดการ bias ในข้อมูลนะครับผมครับตัว chat message นะครับผมและ chat message จะมีข้อข้อมูล ข้อความ สองหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ข้อความนะครับ โดยประกอบด้วยแชทของผู้ใช้นั้นป้อนเข้ามาในทีละแชทนะครับ รวมทั้งแชทบอท Control Message ที่ใช้การควบคุมการทำงานของแชทบอทเป็นจำนวน เก้าพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อความนะครับ นอกจากนี้นะครับในชุดข้อความนั้นมีการกรองการตอบแบบสอบถาม พี เอช คิว เก้า นะครับ ออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยแสดงจากภาพทางด้านซ้ายล่างนะครับ จะเป็นการแสดงของ word count chat count นะครับผมในแบบทดสอบนะครับ หากดูการกรอง จำนวนแชทของผู้ตอบ เพียงหนึ่งครั้งนะครับ จะมีจำนวนข้อความทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ข้อความนะครับ รวม control message ด้วยครับ แสดงการกระจายตาม กราฟทางขวาด้านล่างครับ Chatbot Control Message นะครับภาพนี้จะเป็นการแสดงการกระจายของ Chatbot Control Message นะครับ ที่ครอบคลุมไปถึง การควบคุมการทำงานของ Chatbot เรียกใช้บอทหรือว่า Message Error นะครับ ตัวนี้เป็น time stamp feature นะครับ คือผู้ใช้ส่งข้อความเข้ามานะครับ จะมี time stamp ที่แปะมาด้วยนะครับผม นั่นเป็นเชื่อมโยงกับวัน ที่ผู้ใช้ส่งข้อความแล้วก็เข้ามานะครับผม โดยวันที่ส่งมามากที่สุดก็คือเป็นเป็นช่วงวันที่ หนึ่ง สอง สาม มกราคมนะครับ และภาพทางด้านขวามือนะครับ เป็นภาพแสดงชั่วโมงของผู้ใช้นะครับ ว่าผู้ใช้นั้นส่งข้อความมาในช่วงระยะเวลาเท่าไหร่ครับ เมื่อดูที่ข้อข้อมูลแล้วก็คือช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาครับ เป็นผู้ใช้เป็นช่วงเวลาที่ผู้ใช้ส่งข้อความเข้ามามากที่สุดนะครับครับต่อไปเป็นการออกแบบการทดลองนะครับ การออกแบบการทดลองนะครับ แบ่งการทดลองออกเป็น สาม วิธีหลักๆนะครับ โดยอิงจากการใช้รูปแบบโมเดลทำนายออกตามลักษณะการฝึกฝนอัลกอริทึมของโมเดลนะครับผม โดยการแบ่งออกเป็น สาม ลักษณะนะครับ การทำนายนั้นแบ่งได้เป็น สาม วิธีหลักๆนะครับ ตามที่เรียงกล่าวครับ โดยแยกออกเป็น สาม ลักษณะ คือ หนึ่ง ที เอฟ ไอ ดี เอฟ Base นะครับ เป็นวิธีที่เรียบง่ายที่สุดใช้ Classifier ในการทำนาย โดยเป็น weight ของ document term frequency นะครับ ที่มีการคำนวณหาความน่าจะเป็นของข้อความของการสนทนาเพียงอาศัยเพียงข้อความนะครับผม สอง เป็น Machine Learning Approach นะครับ ใช้เทคนิคในการนำ Set of Feature นะครับ Classifier ในการมาตัดสินใจในการ ทำ feature แล้วก็ทำทำนาย ได้โดยใช้ Machine Learning Algorithm นะครับ ใช้ อัลกอริทึมที่มีความนิยมในการทำ task พวก text classification นะครับมาเป็น classifier ครับ วิธีที่สามนะครับเป็น deep learning based นะครับนั่นเป็นวิธีการใช้คอนเซปต์ที่ใช้โครงข่ายประสาทเทียมนะครับ โดยอาศัยการคำนวณที่ซับซ้อนภายในการปรับ weight ภายในโมเดลนะครับ จากนั้นก็มีการจากการทบทวนวรรณกรรมนะครับผมเกี่ยวเกี่ยวข้องกับโมเดลในลักษณะ sequence model ครับเช่น แอล เอส ที เอ็ม หรือว่าเป็นตัว neural network ที่เป็น convolution neural network นะครับที่มักนำมาใช้ใน text classification ด้วยนะครับ โดยเลือกทั้ง สอง โมเดลนะครับมาทำกันครับวิธีแรกนะครับเป็น ที เอฟ ไอ ดี เอฟ based นะครับ คือการทดลองเนี่ยครับก็คือเราจะ merge ตัว text document นะครับเป็น ห้า document นะครับโดยยึดยึดตามตัว label depression severity นะครับ มีการ train test split ก่อนเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ มีการ calculate ตัว ที เอฟ ไอ ดี เอฟ นะครับจากตัวสมการที่เราได้เลือกไว้ แล้วก็ จะได้ตัว feature set ออกมาก็คือ n feature คูณ ห้า matrix ของ ที เอฟ ไอ ดี เอฟ score นะครับ แล้วก็ความพิเศษก็คือการการนับคำครับ จะไม่นับแกรมข้าม ข้อความนะครับที่เราใช้ แล้วก็ตอนที่ transform ตัว test document นะครับ เราจะเอาคำในตัว test test document นะครับ ไป look up ในตัว depression severity score นะครับ ในทุกๆ class ความรุนแรงภาวะซึมเศร้านะครับ จากนั้นก็เอามา sum รวมกัน เพื่อให้ดูว่าคลาสไหนนะครับ ให้คะแนนตัวคำของ document ที่เราเอาไป test มากที่สุดนะครับคลาสนั้นจะถือว่า ranking นะครับ ให้เป็น prediction result นะครับผม โดยสมการของ ที เอฟ ไอ ดี เอฟ ที่เลือกใช้นะครับ จะเป็น สอง สมการนะครับ จะมีสมการดั้งเดิมที่จะเอา term frequency นะครับคูณกับตัว ไอ ดี เอฟ นะครับผม แล้วก็จะมีอีกสมการหนึ่งนะครับ จะเป็น ที เอฟ ไอ ดี เอฟ ที่จะเป็น term frequency คูณกับตัว ไอ ดี เอฟ ปกตินะครับ แต่จะมีการ weight ตัว ไอ ดี เอฟ โดยการบวก หนึ่งเพิ่มขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ตัว ไอ ดี เอฟ เป็นศูนย์นะครับผมโดยนะครับไอตัว vector norm เนี่ยที่ตัว variant อีกที่เราใช้ก็คือเราจะใช้ norm ในการ generalize ตัวตัวคะแนนของ document นะครับผม โดย norm วิธีแรกนะครับ จะเป็น norm แอล หนึ่ง นะครับ ที่จะนำค่าคะแนนทั้งหมดนะครับ ในการคำนวณมาใช้ในการหา absolute แล้วก็บวกกัน จนได้ค่าทั้งหมดแล้วเอาไปหารตัว vector element นั้นๆนะครับ ส่วน แอล สอง norm นะครับ จะทำในลักษณะเดียวกันครับ แต่เป็นการใช้ค่า absolute ยกกำลังสองนะครับ จากนั้นบวกแล้วก็ถอด square root จากนั้นนำไปหารกับ vector ตัวที่เราคำนวณนะครับ และส่วนสุดท้ายนะครับเป็น max norm นะครับ คือใช้ค่าคะแนนที่มากที่สุดในเวกเตอร์นั้นๆนะครับ มาหารเวกเตอร์ทั้งหมดนะครับ ดังนั้นตัว ค่าในเวกเตอร์จะสูงสุดได้แค่หนึ่งนะครับครับ ถัดไปนะครับเป็น pre-processing text นะครับผม หลังจากที่พูดถึงสมการคำนวณ ที เอฟ ไอ ดี เอฟ ไปเรียบร้อยนะครับ เราพูดถึงการเตรียมข้อมูลข้อความการคำนวณนะครับ เนื่องจากข้อมูลในส่วนของข้อความการสนทนานั้นผู้ใช้ เป็น ข้อความสามารถส่งข้อความได้อย่างอิสระนะครับ เข้ามาหาแชทบอททำให้ข้อความส่วนใหญ่นั้นปรากฏเป็นทั้งตัวหนังสือข้อความรูปแบบภาษาไทยภาษาอังกฤษรูป emoticon ตัวเลขลิงก์สัญลักษณ์ต่างๆนะครับผม ดังนั้นตัว pre-processing เราครับได้มีการ ทำการเก็บตัวหนังสือภาษาไทยตัวหนังสือภาษาอังกฤษ แล้วก็ตัวเลขที่มีความหมายแฝงนะครับ อย่างเช่น ตัวเลขที่มีการสื่อไปถึงอารมณ์หัวเราะ ห้าห้าห้า ครับ การเปลี่ยนแปลงโทเค็นพิเศษที่เราจะไม่ใช้นะครับ แล้วก็การ control sequence message นะครับของแชทบอทนะครับ เช่นคำว่าต้องการระบายครับ เป็น need vent แล้วก็ขอความช่วยเหลือก็เราทำเป็น cheer up นะครับ เพื่อทนทานต่อการถูกตัดคำนะครับ แล้วก็เราจะ preserve ตัว emojicon ไว้นะครับ ส่วนเราตัดออกนะครับก็จะเป็นพวก U R L link แล้วก็ special symbol นะครับ แล้วก็ตัว backspace นะครับ ครับ ต่อมานะครับตัว word tokenization นะครับ จากในการเลือกใช้เราจะเลือกใช้UltraCut นะครับ เรื่องเอ่อเป็นเนื่องจากว่าเราได้ต่อยอดมาจากงานในเทอมที่แล้วนะครับ ที่มีการทดสอบวิธีการตัดคำต่างๆ ในการทดสอบกับ task ในการทำนาย rating รีวิวร้านอาหารนะครับ ที่มีลักษณะข้อมูลที่ limit ทางด้านข้อมูลเช่นกัน แล้วก็UltraCut เนี่ยทำประสิทธิภาพได้ดีที่สุดนะครับใน task ที่ใช้งานกับ T F I D F ด้วย แล้วก็มีตัวอย่างการตัดคำที่เราได้ใช้นะครับครับต่อไปนะครับเป็น Machine Learning Approach นะครับ โดย โดยเลือกจากโมเดลที่ได้รับความนิยมในการทำ Multi Label Classification Task นะครับ และการใช้ฟีเจอร์ based on ตัว T F I D F Metadata Feature ต่างๆ และก็ตัว Timestamp Feature นะครับ มีการ configuration ตัว network นะครับ เป็น class weight balance นะครับ ในการช่วย weight ใน class ที่มีจำนวน sample ที่ต่ำ ให้ให้สามารถที่จะทนทานต่อการ loop over ได้นะครับผม โดยก็ใช้เป็น สี่ โมเดลก็มี linear S V C Logistic Regression Multinomial Naive Bayes แล้วก็ Decision Tree นะครับครับตัว Feature Extraction นะครับเริ่มแรกเริ่มด้วย Text Feature นะครับ T F I D F ด้วย n-gram สองถึงหก แกรมนะครับผม โดยใช้ แอล สอง norm นะครับ โดยการ custom ตัว ในลักษณะเดียวกันกับ T F I D F ครับ คือไม่ให้การนับโทเค็นข้ามครับ แล้วก็มี linguistic feature นะครับ เป็น L S T สองร้อย Part of Speech Tagging นะครับผมจำนวนสภาพฟีเจอร์นะครับ word count นั้นจำนวนคำนะครับ แล้วก็ unique word count นับจำนวนคำที่ไม่ซ้ำ character length นับจำนวน อักขระนะครับ แล้วก็มี message count นะครับ นับจำนวน chat count นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการฟีเจอร์สำหรับ time based feature นะครับ average duration นะครับผมก็เป็นฟีเจอร์ที่จะเอาเวลา time stamp นะครับมาทำการ ดูจำนวนชั่วโมงที่ผู้ใช้คุยนะครับ แล้วก็เอามา average นะครับ เพื่อที่จะหาว่าระยะเวลาเฉลี่ยที่ผู้ใช้เนี่ยสนทนากับแชทบอทจะเป็นช่วงใดนะครับ ต่อไปก็เป็น time stamp chat average นะครับ ก็คือใช้ตรวจสอบในการความรวดเร็วในการตอบกลับข้อความของผู้ใช้นะครับ ว่าผู้ใช้ตอบกลับมาเร็วเท่าไหร่ ต่อมามันเป็น approach ที่ สาม นะครับ เป็น deep learning based นะครับผม ก็เป็น approach เพื่อให้เรียนรู้ความต่อเนื่องของการปรากฏของคำนะครับ มีการใช้ word embedding pre-trained embedding นะครับ เป็นฟีเจอร์ โมเดลก็ใช้เป็น สาม โมเดลหลักๆ นะครับ ก็จะมีเป็น L S T M มีตัว C N N แล้วก็มี Stack ก็เป็น C N N Bi-L S T M ครับ โดยโดย configuration ของ network นะครับ เริ่มจาก Bi-L S T M ก็คือ embedding layer นะครับ สามร้อย dimension นะครับ แล้วก็ Bi-L S T M ใช้ hidden layer หกสิบสี่ unit นะครับ แล้วก็ flatten จากนั้นเข้า dense layer ผ่านด้วย softmax activation function ครับ ต่อไปเป็นตัว C N N ครับ C N N ใช้เป็น embedding layer สามร้อย dimension เหมือนกันนะครับ แล้วก็ feed ไปที่ วัน ดี convolution network นะครับ ใช้ kernel ที่ ห้า แล้วก็จำนวนฟิลเตอร์ที่ ร้อยยี่สิบแปด นะครับ ผ่าน activation layer ReLU นะครับ จากนั้นเข้าไปที่ global max pooling วัน ดี นะครับผม แล้วก็เข้าไปที่ dense layer จำนวน ห้า unit นะครับ ผ่าน activation softmax ครับ ต่อไปครับเป็น C N N stack เอ่อ L S T M นะครับผม อ่าเป็น embedding layer สามร้อย layer เหมือนกันนะครับ แล้วก็ pass ไปที่ วัน ดี convolution network ครับ kernel ที่ ห้า แล้วก็ filter ห้าสิบ ผ่าน ReLU network นะครับ ผ่าน ReLU activation layer ครับ แล้วก็ผ่าน วัน ดี max pooling นะครับ pool size อยู่ที่ สอง แล้วก็มีการ drop out ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ผ่านต่อไปก็เป็น layer ของ Bi-L S T M นะครับ โดยใช้ หกสิบสี่ unit เท่าเดิมนะครับ ผ่าน flatten แล้วก็เข้าไปที่ dense layer จำนวน ห้า unit ผ่าน softmax layer ครับ Feature extraction นะครับ เราใช้ทั้งหมดจำนวน สาม ฟีเจอร์นะครับ โดยมี word sequence นะครับ เป็น สามร้อย dimension vector นะครับ โดยการเป็นการ pass ตัวตำแหน่งของคำนะครับ ลงไปในเวกเตอร์แล้วก็ padding ตัวจำนวนคำที่มากที่สุดนะครับ อันที่สองนะครับ เป็น word to vec นะครับ เป็นใช้ word to vec จาก Gensim นะครับ โดยใช้ dimensional vector จำนวน สามร้อย dimensional นะครับจำนวน window size ในการหาอยู่ที่ สิบ แล้วก็ใช้ min count ในการนับเริ่มนับอยู่ที่ สอง นะครับ ตัวใช้เป็นวิธีการ train โมเดลก็คือ continuous backward นะครับ หรือว่า C-bound แล้วก็ตัว text ตัว pre-train นะครับ เราใช้เป็น fast text embedding นะครับ ในการ pre-train จำนวน layer อยู่ที่ สามร้อย dimension vector นะครับ train อยู่บน Common Crawl แล้วก็ตัว Wikipedia นะครับใช้ตัว C-bar character n-gram นะครับจำนวนเท่ากับ ห้า แล้วก็ window size เท่ากับ ห้า นะครับไปทางด้านขวานะครับ เป็น ทู ดี T S N นะครับ ในการทำ dimension reduction ใน word to vec embedding ใน dataset ของเราเองนะครับผมครับผลการทดลองนะครับผมผลจากการทดลองนะครับทั้ง สาม วิธีนะครับ T F I D F base M L base แล้วก็ D L base นะครับ โดยการใช้ลักษณะฟีเจอร์ในลักษณะต่างๆ มาฝึกฝนและทำนายระดับความรุนแรงของภาวะซึมเศร้าเนี่ยนั้นแล้วก็เราก็ใช้ตัว metric ตัว เอฟ วัน score เป็นการวัดประสิทธิภาพและคุณภาพในการทำนายกับ testing data ที่ไม่เคยพบมาก่อนนะครับ เพราะว่าการใช้ฟีเจอร์ T F I D F แบบดั้งเดิมเนี่ยกับ handcraft feature ด้วย decision tree model ให้ เอฟ วัน score micro ที่สูงที่สุดที่ ศูนย์จุดสองเจ็ด นะครับ และนอกจากนั้นนะครับโมเดลดังกล่าวได้คะแนน เอฟ วัน weight score สูงสุดที่ ศูนย์จุดสามเจ็ด นะครับ ร่วมกับ linear S V C ที่ใช้ฟีเจอร์ T F I D F กับสมการตัว I D F บวกหนึ่งนะครับร่วมกับ Handcraft Feature นะครับ ส่วนโมเดล Convolution Neural Network นะครับกับฟีเจอร์ Word to Vec Cross Bound นะครับ นั้นให้ค่า Precision Micro สูงที่สุดนะครับที่ ศูนย์จุดสามหก นะครับ และ T F I D F Base นะครับ โดยใช้ แอล สอง Normalize นะครับ นั้นให้ค่า recall ที่ดีที่สุดนะครับที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ ครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีการปรับปรุงค่า weight score เอฟ วัน weight score เล็กน้อยนะครับ จากการเพิ่ม handcraft feature เข้าไปใน M L approach ด้วยครับ ผลนะครับจากกราฟการทำนายทั้งหมดนะครับ จะเห็นได้ว่า ค่าประสิทธิภาพการทำนายโมเดล ข้อมูลนั้นยังไม่ได้ขยับไปมากกว่า ศูนย์จุดสองสี่สอง เลยนะครับ ค่า เอฟ วัน score micro นะครับ ใกล้เคียงกับสัดส่วนของคลาสที่มีจำนวนสูงสุดนะครับ ก็คือความรุนแรงของภาวะซึมเศร้าในระดับร้ายแรงนะครับ และค่า recall ของทุกวิธีนะครับ ไม่ได้มีการปรับปรุงทำให้โมเดลนั้นสามารถจำได้ครับ เนื่องด้วยความหลากหลายของข้อมูลที่ยังไม่เพียงพอนะครับ บริบทของการฝึกฝนการทำนายของโมเดลนั้น ทำให้โมเดลมีความ underfitting นะครับ กับข้อมูลที่มีอยู่สูง ถึงแม้การใช้ฟีเจอร์ที่มีความ high dimensional นะครับ แต่ชุดข้อมูลนั้นก็ยัง imbalance อยู่ดีนะครับทำให้ไม่สามารถ solve ปัญหาได้ครับครับ อันนี้เป็นผลการทดลองในตัว handcraft feature นะครับ ที่เห็นได้ว่า handcraft feature เนี่ยช่วยปรับปรุงให้ตัว linear S V C แล้วก็ตัว logistic regression นะครับทำ perform ได้ดีขึ้นนะครับ ในการลดความ dominant ต่อตัว class ที่มัน imbalance อยู่นะครับ อย่างเช่นตัว serious class นะครับอันนี้เป็น ในลักษณะเดียวกันที่ในอัลกอริทึมที่ใช้ตัว handcraft feature เข้ามานะครับ จะทำให้ metric confusion matrix เนี่ยค่อนข้าง diagonal เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้จากการแสดงครับ weight ของฟีเจอร์ที่ให้ความสำคัญในการทำนาย T F I D F นะครับโดยการใช้อันนี้เป็น weight ของตัว logistic regression นะครับ กับ T F I D F แล้วก็ตัว handcraft นะครับในการ weight severity class ก็เห็นว่าในบาง emoji แล้วก็ในบาง linguistic feature นะครับ เข้ามาเป็นคลาสสำคัญในการทำนายภาวะซึมเศร้านะครับ แล้วก็มีไอตัว time duration chat นะครับ อย่างเช่นตัวในในคลาสภาวะซึมเศร้ารุนแรงนะครับผม ที่เข้ามาเป็น negative weight ไม่ให้ predict ใน serious class นะครับ negative weight อย่างเช่นตัวตายโรคซึมเศร้าหรือแย่นะครับ เป็นคำที่ยัง strong อยู่นะครับใน serious class ครับ ครับประมาณนี้ครับเป็น confusion matrix ของตัว T F I D F weight approach นะครับผม ก็มีความแตกต่างกันของ I D F weight นะครับ ที่จะทำให้ตัวการกระจายของข้อมูลการทำนายนะครับ ไม่ overfitting ไปที่ตัว dominant class นะครับ แล้วก็การใช้ norm ที่ต่างกันนะครับ effect ไปที่ weight score นะครับทำให้ class ranking ตัว word เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไปเลยนะครับ ในการเปลี่ยน norm ตัว T F I D F ตัวที่เป็น I D I D F บวกหนึ่ง base นะครับ ที่ใช้ max norm นะครับ เหมือนว่าจะทำการ diagonal confusion matrix ได้ได้ดีกว่าครับ แม้ว่าตัว T F I D F ตัว แอล สอง เนี่ยจะใช้จะมี precision และ recall ดีกว่านะครับ เพราะว่า มันก็เกิดจากเพราะว่า ตัว T F I D F แอล สอง นะครับไป overfitting กับตัว domain class นะครับ ดูได้จากภาพครับ อันนี้เป็น confusion matrix ของทาง deep learning based model นะครับ ดูเหมือนว่า deep learning based ในแต่ละตัวเนี่ยจะมีความ overfitting ไปในทางใดทางหนึ่งนะครับ ไม่ได้มีประสิทธิภาพในการทำนายที่แน่นอนนะครับ ดูจากภาพทางด้านซ้ายนะครับ การดูที่ accuracy loss แล้วก็ตัว val loss นะครับในระหว่าง train นะครับ ไม่ได้มี ตัว deep learning ไม่ได้ทำการ converge เข้าหากันเลยครับ แล้วก็มีการจบ epoch ในตั้งแต่ epoch ต้นๆนะครับ ในการทำนาย สรุปนะครับ เราได้การทำการทดลองทั้งหมดจำนวน สาม รูปแบบนะครับ T F I D F based M L based แล้วก็ D L based นะครับ ผลการทดลองแสดงให้เห็นว่าค่าความแม่นยำ เอฟ วัน score micro นั้นไม่ได้ปรับปรุงจากการขยับใช้โมเดลที่ซับซ้อนขึ้น ไม่ได้มีผลปรับปรุงทำให้ประสิทธิภาพการทำนายภาวะความรุนแรงของการซึมเศร้าได้ ดีเท่าไหร่นะครับ Approach ที่ทำงานได้ที่สุดก็คือจะเป็น approach ทางด้าน Machine Learning นะครับ ใช้ Handcraft Feature มาช่วยในการฝึกฝนในการทำนายครับ ปัญหาในที่เจอนะครับ ปัญหาเรื่องความ limit ของข้อมูลนะครับ ก็คือ sample ของ dataset ค่อนข้าง limit แล้วก็การที่ imbalancing ค่อนข้างสูง แล้วก็ทำให้จำนวนที่เอาไป train เนี่ยครับไม่สามารถทำให้ Machine Learning แล้วก็ Deep Learning Model เนี่ยสามารถเรียนรู้ characteristic ของตัว depression severity ได้นะครับ แล้วก็มี bias ใน domain class อย่างเช่น class high แล้วก็ severe depression นะครับวิธีการแก้ในอนาคตนะครับผมการรวบรวมข้อมูลจากแชทบอทเพิ่มเติมนะครับ เพื่อจะได้ข้อมูลที่ specific กับ domain data นะครับ มาเสริมการ train แล้วก็ test โมเดลนะครับผม ตัว advanced data rebalancing technique นะครับอย่างเช่นการ data augmentation back translate หรือว่าทำ word similarity substitute นะครับ หรือว่าการใช้เทคนิคอย่าง SMOTE การหา public dataset ที่เกี่ยวกับการภาวะซึมเศร้าเนี่ยในภาษาอื่นก็อาจจะช่วยได้นะครับผมต่อมานะครับปัญหาเกี่ยวกับ non representative feature นะครับสำหรับ ในแต่ละ depression class นะครับ เนื่องจากการ contamination ของ message ที่สูงนะครับใน message ที่การสนทนานะครับ หรือว่าการใช้แม้เราใช้ high dimensional representation อย่าง word embedding technique เนี่ยมันก็ยังไม่สามารถที่จะ represent สำหรับความรุนแรงในภาวะซึมเศร้าได้นะครับ ในข้อมูลที่จำกัด อ่าอันอ่าแล้วก็ปัญหาหนึ่งก็คือ unrepresentative label นะครับผมเราจะแก้กันได้ยังไงก็คือในอนาคตอาจจะมีการทำ quality feature engineering เพิ่มมากขึ้นนะครับทำ improve ตัว pre-processing data เพื่อให้ทนทานต่อ การเจือปนของข้อมูลที่สูงนะครับ แล้วก็ตัว emoji เนี่ยถือว่าเป็นตัวฟีเจอร์ที่มีความสำคัญนะครับในการ ช่วย state ตัว mental state ได้ด้วยนะครับผม แล้วก็ในอนาคตอาจจะมีการใช้ character level feature นะครับ ที่จะเอามาช่วย cooperate ในการ assess ตัว emotional state แล้วก็ depression severity ในงานในอนาคตนะครับต่อมาก็คือการหาวิธีที่จะเราจะ relabel ได้อย่าง มีความน่าเชื่อถือนะครับ ในในชุดข้อมูลที่มีการตอบเข้ามานะครับ เพื่อที่จะ up sampling ได้นะครับผม ต่อไปก็คือการใช้ T F I D F Fine Tune Weight สำหรับ support ตัว Deep Learning Approach นะครับผม ซึ่งจะเป็นงานในอนาคตนะครับ